สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การแชร์เพจให้กับทีมนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในการแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมล็อกอินในฐานะที่เป็นทีมแอดมินก็จริงนะครับ แล้วก็ในทีมของเรานะครับ พี จี Team เนี่ยผมก็ได้ตั้งค่าไว้ให้สมาชิกทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแชร์เพจเข้ามาในทีมได้เลยนะครับนะตามนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีเห็นไหมครับยังไม่มีเลยเลยครับไม่มีเพจสักเพจเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาแชร์เพจแรกของทีมกันแล้วกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะถอยกลับไปที่เมนูทีมก่อนนะครับ นะเนี่ยครับ จะสังเกตว่ามันมีเลขศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวบอกครับเนี่ยว่าในทีมเนี้ยครับมีเพจที่แชร์อยู่เนี่ยทั้งหมดกี่เพจนะครับอย่างตอนนี้ พี จี Team ของเราก็คือศูนย์เพจนั่นเองนะเนี่ยอย่างนี้มีเจ็ดสิบแปดอย่างนี้ครับเนี่ยสิบแปดแบบนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับเริ่มต้นนะครับให้ทุกคนนะครับไปที่เมนูเพจครับ หลังจากนั้นนะครับก็สร้างเพจนะครับหรือว่าเป็นเพจเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยแหละครับนะที่คุณจะแชร์นั่นแหละนะพอคุณสร้างเพจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต้องการจะเอาเพจนี้แชร์นะครับวิธีการแชร์จะมีสองแบบนะครับง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในในหน้านี้นะครับนะคุณก็สามารถกดไปที่ชื่อนะครับของอ่าตัวที่ Quick Edit เนี่ยครับเนี่ยสามารถเอาเมาส์มาวางครับแล้วเลือก Quick Edit ได้เลยครับอ่ะลองกดดูนะครับปึ๊บ นะผมจะแชร์เพจคิเรอินะครับ by พี จี เนี่ยนะครับ แล้วเลื่อนมาด้านล่างครับมันจะมีคำว่าเห็นไหมครับแชร์เพจนี้ให้ทีมนะครับเนี่ยผมก็ติ๊กเลยครับ ทีม พี จี ทีมของผมนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของกฎการแชร์เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีเลือกไว้ว่าแชร์ต่อได้กับห้ามแชร์ต่อเห็นไหมครับ ซึ่งค่าเบื้องต้นเนี่ยเขาจะติ๊กไว้เป็นแชร์ต่อได้นั่นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเจ้าเพจคิเรอิตัวนี้ครับที่ผมแชร์ไปให้กับ พี จี Team เนี่ยถ้าเกิดสมาชิกในทีมนะครับเขาทำการคัดลอกไปครับเขาสามารถไปแชร์ต่อให้กับทีมอื่นๆได้ด้วยนะครับ นะเพราะผมเลือกเป็นแชร์ต่อได้แบบนี้แต่ถ้าเกิดผมเลือกว่าห้ามแชร์ต่อนะครับ เมื่อสมาชิกในทีม พี จี Team เนี่ยทำการคัดลอกเพจนี้ไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่สามารถแชร์ต่อไปให้กับทีมอื่นๆได้แล้วนะครับนะมันจะจบอยู่ที่เขาครับคนเดียวคนสุดท้ายเลยครับเพราะว่าเขาเป็นสมาชิก พี จี Team แล้วก็ทำได้แค่นี้ครับแค่คัดลอกออกไปแต่ไม่สามารถจะแชร์ต่อไปได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่คุณเลยครับว่าในส่วนของเพจที่คุณสร้างตัวนี้ครับเนี่ยคิริอิตัวนี้คุณ จะให้สมาชิกใน ทีมเนี้ยเขาแชร์ต่อได้หรือไม่นะครับนะสมมุติว่าผม กดว่าแชร์ต่อได้นะครับแล้วกดอัปเดตครับ โอเคครับเมื่อเราทำการแชร์เรียบร้อยครับสังเกตว่าในส่วนของคอลัมน์ที่เขียนว่าแชร์ให้ทีมมันก็จะขึ้นชื่อทีมเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอกครับว่าเพจเนี้ยของเราเนี่ยครับทำการแชร์ให้กับ พี จี Team ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราสามารถกดไปตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อจะเข้าไปดูที่ ไลบรารีของทีมนะครับได้เลยนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ ทีม Library ของ พี จี Team แล้วเห็นไหมฮะ และตอนนี้มันก็ได้แสดงตัวเพจที่ทาง Power Gain นะครับ ก็คือทางทีมแอดมินเนี่ยได้แชร์มาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ แต่เรานะครับในฐานะที่เราเป็นทั้ง ทีมแอดมินนะครับ แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของเพจนี้ด้วยครับ เราก็จะมีสิทธิ์ในการลบนะครับเพจนี้ออกจากทีมได้ด้วยนะครับนะ ลบตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลบเพจออกนะครับ เป็นแค่ลบออกจากหน้าทีมเท่านั้นเองนะครับ ข้อมูลที่อยู่ในเพจนะครับเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ เราไม่ได้ลบเพจทิ้งนะครับ เราแค่ลบมันออกจากหน้าทีมเฉยๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เท่ากับว่าการแชร์ทีม เออแชร์เพจนะครับ ให้กับทีมเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่คุณจะสามารถแชร์เพจให้กับทีมได้ด้วยนะครับ อ่ะ เรากลับไปที่หน้าเพจอีกครั้งหนึ่งครับ อ่ะ สมมุตินะครับ ผมจะเข้าไปที่เอาเป็นเพจสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ ตัวไหนดี อ่ะ เอา Believe Gluta Plus แล้วกันนะครับ ผมกดเข้าไปครับ นะ กดเข้าไปที่ตัวหน้า Edit Page ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบล็อกเห็นไหมครับ แชร์เพจนี้ให้ทีมเห็นไหมครับ ผมสามารถจะแชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกทีมปุ๊บนะครับ และผมก็สามารถเลือกว่าจะห้ามแชร์ต่อหรือแชร์ต่อได้ ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อ่ะ สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้นะครับ เป็นห้ามแชร์ต่อนะครับ นะ แล้วกดอัปเดตเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทีมของเราครับว่า ตอนนี้มันจะต้องมีสองเพจนะครับที่แชร์อยู่ แล้วก็เพจหนึ่งจะเป็นเพจที่สามารถที่จะแชร์ต่อได้ อีกเพจหนึ่งจะแชร์ต่อไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า เห็นแล้วครับ นี่ ตอนนี้ Power Gain นะครับ ได้แชร์มาสองเพจแล้วเห็นไหมครับ แต่เพจนี้นะครับ มันจะมีรูปกุญแจอยู่ข้างหลัง เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเจ้าเพจนี้นะครับ คุณสามารถคัดลอกได้นะ ถ้าคุณเป็นสมาชิกนะครับ ในทีมนี้นะครับ แต่คุณจะเอาไปแชร์ต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมทำให้เห็นแล้วนะครับ ว่าตัวนี้มันมีกุญแจอยู่นะครับ เนี่ยห้ามแชร์ต่อนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกุญแจแสดงว่าถ้าคุณคัดลอกไปแล้ว คุณจะเอาไปแชร์ต่อก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ โอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องบอกตรงนี้ก่อนครับว่าสิทธิ์ในการแชร์นะครับเนี่ย อย่างพวกแชร์ต่อได้หรือไม่ให้แชร์ต่อเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนภายหลังได้ไหม เปลี่ยนได้นะครับ อ่า วิธีการนะครับ สมมุติว่าผมเปลี่ยนใจละคิเรอีเนี่ยครับ วันเนี้ยผมเปิดแบบสาธารณะก็คือให้คนเนี่ยคัดลอกแล้วไปแชร์ต่อได้ ผ่านมาสักหนึ่งอาทิตย์ผมเปลี่ยนใจนะครับ อยากจะล็อกกุญแจมาแล้วนะครับ ก็คือให้คัดลอกได้อย่างเดียวแต่ห้ามแชร์ต่อนะครับ ผมก็ไปที่เพจผมเลยครับ นะ ไปที่เพจผมแล้วเสร็จแล้วผมก็มาที่คิเรอีเนี่ยครับ นะ เพจที่ผมแชร์ให้กับ พี จี Team เนี่ยแหละครับ นะ ผมก็กดที่ Quick Edit ก็ได้ครับ ง่ายๆดีครับ เราอยู่หน้านี้แล้วนะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ ผมเปลี่ยนครับ เป็นห้ามแชร์ต่อครับ แล้วกดอัปเดตเลยครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ทีมนะครับอ่ะกดตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะวิ่งเข้าไปที่ ทีม Library เลยนะครับนะ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้ทั้งสองเพจนะครับคิริก็ติดกุญแจแล้วนะครับ Believe ก็กุญแจเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่านี่ตั้งมาตั้งแต่แรกนะครับนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าของเพจนะครับที่มาแชร์ในทีมเนี่ยสามารถเปลี่ยนใจได้เสมอครับว่า ตัวนี้เราจะแชร์ต่อได้หรือห้ามแชร์ต่อนะครับ ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการแชร์เพจให้กับทีมนะครับ แล้วก็สิทธิ์ในการแชร์ เดี๋ยวติดตามต่อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ